สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับ คลิปนี้พาย้อนกลับไปดูเส้นทางของเพชรจีจ้าลูกเจ้าพ่อโรงต้มครับ นักชกหญิงไทยคนแรกในศึก ONE ลุมพินีครับที่ได้เซ็นสัญญามูลค่า 3,500,000 บาทครับ มาต่อยในรายการ ONE Championship ครับที่จะเปิดตัวไฟต์แรกครับพบกับลาล่าเฟอร์นันเดสสาวแกร่งจากแดนกระทิงดุสเปนครับในศึก ONEFightNight 12 ที่จะแข่งขันกันในเช้าวันเสาร์ที่สนามมวยลุมพินีรามอินทรานะครับฉะนั้นครับไฟต์นี้ครับเดี๋ยวพาย้อนกลับไปดูฟอร์มการชกของเพชรจีจ้ากันสักหน่อยฮะว่าโหดขนาดไหนครับก่อนที่จะเข้าสู่เส้นทางของ ONE Championship ใหญ่ในไฟต์นี้ครับ ย้อนกลับไปในไฟต์แรกครับศุกร์ที่ 17 มีนาคม 2566 ครับ ศึก ONE ลุมพินี 9 ครับวันนั้นนี่เจอกับ ทางด้านของฟานีเปยอมวีครับนักชกสาวลูกครึ่งกรีซ แอลเบเนียครับ ต่อยกันกติกามวยไทยครับตอนแรกนี่ขึ้นรายการไว้115 ปอนด์ครับ แต่ทั้งคู่นี่มาทำน้ำหนักไม่ได้ครับ จึงขยับขึ้นมาต่อยในรุ่น catchweight ครับ121 ปอนด์เลยครับ ไปดูครับไฟเปิดตัวครั้งแรกของเพชรจีจ้าจะดูว่ายังเกร็งๆอยู่ครับแล้วก็ห่างหายจากการ ต่อยมวยไทยไปนี่นานพอสมควรครับ เพราะว่าน้องเองไปรับใช้ชาติครับ ต่อยมวยสากลสมัครเล่นมาครับ คราวนี้ก็หันกลับมาเอาดีในการต่อยมวยไทยอีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับนักชก สุดแกร่งจากไทยเราครับรุ่น 115 ปอนด์อะตอมเวทนี่ ก็เรียกได้ว่ามีตัวเก่งๆของไทยเราอย่างเช่นอะตอมแฟร์เทคครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งนักชกที่น่าจะ ขึ้นมาสร้างชื่อเสียงให้กับคนไทยเราได้ พอสมควรแล้วครับในอนาคตครับ สำหรับเพชรจีจ้าครับก่อนหน้าก็ต่อยมวยไทยหลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาดีครับโอ้เอียงเลยครับจังหวะนี้ครับ อาจจะว่าไปทั้งคู่นี้ก็โลดแล่นอยู่บนเวทีไทยไฟท์มาทั้งคู่ครับ ทั้ง ฟานี่ปยมวีครับ ก็ต่อยประจำอยู่ไทยไฟท์ฮะก่อนหน้านี้ครับ รวมถึงเพชรจีจ้าด้วยครับ ตอนนี้ก็ มาขึ้นเวทีระดับโลกอย่าง ONE Championship หรือว่าครับ ONE ลุมพินีครับ ไฟแรกก็อาจจะอยู่ว่ายังอืดๆอยู่ครับทางด้านเพชรจีจ้าครับ หมดยกแรกครับ ทำท่าดูเหมือนว่าจะปิดเกมไม่ได้ง่ายซะแล้วครับทางด้านของเพชรจีจ้าครับ ออกมายก2จับตาดูครับแฟนมวยครับเกมจะจบที่ยกนี้ครับเพชรจีจ้าเริ่มจะเร่งขึ้นครับ เร่งความเร็วในการออกอาวุธครับ อันนี้ ฟานี่เองก็ตั้งรับซะเป็นส่วนมากครับ วางแข้งขวาครับ หมัดซ้ายหมัดขวาครับนี่ครับเป็น อาวุธที่ต้องบอกว่าออกแล้วสวยงามครับจังหวะการต่อยหมัดซ้ายต่อยหมัดขวาพิเตะก้านคอด้วยครับเพชรจีจ้าครับ ขยับขยับมาหมัดซ้ายล้วงลำตัวสลับกับขึ้นบนครับโอ้โห ฝ่ายนี้นี่แกไม่เอาเลยครับคอยป้องกันตัวอย่างโอ้กดคอครับศอกศอกโอ้ย เกือบครับหน้าสวยๆนี่เกือบแหกไปแล้วครับ สาวสวยลูกครึ่งโอ้โหแทบจะลุกช้าเลยครับ โดนหักล้มทั้งยืนครับจังหวะนี้ครับหมัดซ้ายล้วงลำตัวมีอาการครับดูครับสับศอกไปอีกทีเพชรจีจ้าเห็นแล้วเริ่มมีอาการครับก็ไม่ปล่อยให้ หลีรอบนี่ครับโดนลำตัวครับกรรมการวัชรินทร์ครับ เอาป้อมในตอนนั้นครับทำหน้าที่เข้ามาสับมือนับ8ครับ ดูว่า ยังไหวอยู่ก็ต้องปล่อยมาชกต่อครับแต่เพชรจีจ้าก็เร่งครับนี่ครับเห็นแล้วว่าโดนลำตัวมีอาการครับพยายามที่จะล้วงลำตัวนี่ครับหมัดซ้ายครับลำตัวก็เริ่มตัวงอหมัดขวาอีกที ผลักออกหมัดซ้ายหมัดซ้ายลำตัวสับศอกขวาไป ดันดันกดติดมุมครับ กรรมการแยกออกมาครับแต่ดูเหมือนจะไม่ออกจากมุมแล้วฝ่านี่ครับ แกเริ่มที่จะ นี่ครับโอ้โห โดนลำตัวนี่ออกอาการจบเลยครับ เอาชนะ TKO ไปได้ในยกที่2ครับเปิดตัวไฟแรกในศึกวันลุมพินีสวยงามเลยครับ แต่ว่าไฟนี้นี่ไม่ได้โบนัสนะครับเพราะว่าทางด้านของเพชรจีจ้าหรือว่าทั้งคู่นี่ทำน้ำหนักไม่ได้ตามที่กำหนดไว้ครับเดิมไว้กำหนด115แต่ว่ามานี่121เลยครับในไฟนั้นก็ ไม่ได้โบนัส 350,000 ครับไปต่อกันที่ ไฟที่2ครับ ของเพชรจีจ้าย้อนกลับไปเมื่อวันศุกร์ที่12พฤษภาคมครับ2566ครับศึกวันลุมพินี16ครับ วันนั้นเนี่ยพบกับ อิเนส พิลุติครับนักชกสาวสวยจากฝรั่งเศสครับ ต่อยกันในรุ่นกติกามวยไทยอะตอมเวทครับ115ปอนด์ครับ วันนี้มาตามพิกัดรุ่นครับก็ลุ้นโบนัสนะครับไฟนี้ครับ เพชรจีจ้าก็เดินติดเครื่องเร็วตั้งแต่ยกแรกเลยครับ ที่คู่ชกก็มาเปิดตัวไฟแรกในวันลุมพินีเช่นกันครับ สำหรับสาวสวยครับ ผิวนี่ขาวจั๊วเลยฮะจากฝรั่งเศสครับ อิเนส พิลุติครับ ถักเปียผมมาสบับว่าเนียบกิบเลยครับที่เพชรจีจ้านี่ก็ทรงผมโคตรเท่ครับดูครับ ขยับขยับมาสายตาดีแล้วก็ออกหมัดเป็นชุดครับ สลับกับ เจาะยางครับ ขยับขยับมาถีบซ้ายถีบซ้ายทำลายจังหวะครับเพื่อที่จะเขี่ยขาหน้าให้ เปิดหน้าครับ นี่ครับเตะขวาตัด ล่างไปก็ยังดูว่า แม่ขณะที่คู่ชกก็ดูเหมือนเขาจะเกร็งๆเหมือนกันครับ สายตานี่ จ้องหมัดดูครับหมัดซ้ายโดนแล้วครับโอเอียงครับจังหวะนี้ครับเพชรจีจ้าเริ่มแล้วครับเริ่มที่จะทลายกำแพงครับ กาดแน่นๆก็เริ่มที่จะเริ่มหลวมๆไปเหมือนกันครับทางด้านของอิเนสครับ หมัดซ้ายหมัดขวาโอออกเป็นชุดครับเพชรจีจ้าขวางหน้ากดมาไล่แขนได้สับศอกไปที่ โอ้ดูนี่ครับเขาก็พยายามที่จะ ยื่นแขนมาขวางครับเพื่อที่จะไปให้ต่อยหมัดแล้วก็ฟันศอกได้สะดวกครับถีบซ้ายไปครับ เริ่มกลัวแล้วครับเพชรจีจ้าเจาะยางไป หมัดซ้ายเตะขวาครับ จะ ขึ้นบนลงล่างสลับไปเรื่อยครับจุกจิกครับ เหมาเลยครับลำตัวอีกแล้วครับหมัดซ้ายครับหมัดขวาหมัดซ้ายสลับกันไปครับเพชรจีจ้าเร่งแล้วครับโอ้นี่ครับลำตัวหมัดซ้ายหมัดขวาเป็นชุดครับจังหวะนี้สับศอกด้วยโอ้มีครบชุดครับกรรมการวัชรินทร์จ้องแล้วครับจ้องจังหวะนี้แม่ เดี๋ยวเขายังกอดไว้ได้ครับ หลุดไปครับชุดนี้ฮะ ยังคงเป็นฝ่ายเปิดเกมเหมือนเดิมครับเตะเจาะยางไปครับเขาก็เจาะคืนครับเพชรจีจ้าต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายสับศอกขวาไม่โดนครับสับศอกขวาอีกทีโดนหมัดซ้ายครับเอาครับ อิเนสหนีรอดไม่รอดครับสับอีกทีหมัดซ้ายหมัดซ้ายก้มแล้วครับโอ้โหหงาย ยังไงครับ อิเนส ยังลุกขึ้นมาสู้ต่อได้ครับ เห็นแล้วสงสารสาวสวยรายนี้จังเลยครับจะโดนเป็นชุดครับโดนหมัดซ้ายหมัดซ้ายหมัดขวาสับศอกสลับไปด้วยครับโอ้ ออกอาวุธเป็นชุดครับแทบจะเปิดตำรารับไม่ทันครับ กรรมการเป่าป้อมก็อดไม่ทนทนไม่ไหวต้องเข้ามา save นักมวยแหละครับ โอ้โหจบเลยครับ เพชรจีจ้าลูกเจ้าพ่อโรงต้มครับเอาชนะ TKO ไปได้ในยกที่2ครับขอแพ้ยกที่1ครับพร้อมกับคว้าโบนัสจากคุณชาตรีไปด้วยในไฟต์นี้ครับ 350,000 บาทนะครับเท่านั้นยังไม่พอครับไฟต์นี้เนี่ยฟอร์มการชกสุดเจ๋งแบบนี้ก็ยังได้เซ็นสัญญาครับมูลค่า 3,500,000 บาทครับไปต่อยในรายการวันใหญ่อีกด้วยนะครับ ก็จะประเดิมไฟต์แรกครับ สำหรับเพชรจีจ้าในวันเสาร์ที่ 15 กรกฎาคมนี้ครับ ในศึก ONEFightNight 12 ครับซึ่งจะแข่งขันที่สนามมวยลุมพินีรามอินทราครับเริ่มถ่ายทอดสดคู่แรก 7 โมงเช้าครับทาง YouTube แล้วก็ Facebook ของทาง ONEChampionship นะครับแล้วก็ทางช่อง 7 HD ครับช่อง 35 เริ่มถ่ายทอดสดเวลา 10 นาฬิกานะครับ ถ้าเกิดแฟนมวยครับแฟนกีฬาอยากจะเข้าไปชมที่สนามก็สามารถที่จะจองบัตรเข้าชมได้ครับทางไทเก็ตเมเจอร์ทุกช่องทางนะครับนี่ก็เป็น recap ข้อมูลที่นำมาฝากในวันนี้นะครับช่วงท้ายฝากกดติดตามกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับติดตามการ recap คู่มวยได้ใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ผมบีม รีพอร์ตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ